ก็ตามไปก็ได้นะคะเรื่องวัคซีนซึ่งเป็นเรื่องใหม่มากนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกัน พร้อมหรือยังคะหยิบแบบฝึกเสริมทักษะ ปราดเปรื่องเรื่องวรรณยุกต์ขึ้นมาค่ะมีคำพิเศษที่จะสอนวันนี้นะคะ คือคำนี้ นักเรียนอาจจะสงสัยเมื่อกี้นี้ตอนที่คุณครูอ่าน คุณครูไม่ได้ออกเสียงรอเรือนะคะ ไม่ได้ออกเสียงคำควบกล้ำคือคำว่าแบบฝึกเสริมครูอ่านไปธรรมดาเลยทำไมถึงอ่านแบบนั้นนะคะอ้าวดูนะคะ จะเริ่มอธิบายถ้ามีสอเสือกับรอเรือนะคะ จะออกเสียงเหมือนซอโซ่นะคะสอเสือกับรอเรือเป็นคำพิเศษนะคะสอเสือกับรอเรือเป็นคำควบไม่แท้นะคะ เป็นคำควบไม่แท้ เพราะฉะนั้นก็จะออกเสียงเหมือนซอโซ่นะ วันนี้คุณครูไม่ได้แนะนำตัวอะไรนะ เราคุ้นเคยกันมากขึ้นแล้ว เรารู้แล้วว่าคุณครูชื่ออะไรนะ แบบฝึกเสริมนะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านตัวนี้มันก็จะเขียนเหมือนเป็นสระเอ เวลาออกเสียงอ่ะ ออกเสียงจะเหมือนว่าออกเสียงว่าสอเออมอเสริมอย่างนี้เลย แต่เวลาที่เราเขียนก็เขียนตามรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะสอเสือรอเรือนะสระเอสอเสือรอเรือสระอีมอมาก็อ่านว่าแบบฝึกเสริมทักษะอ่ะคราวนี้มาดูข้างล่าง คุณครูเน้นว่าปรอาดอปราดปรเอืองอเปลืองไม่เอกเปลือง ยังไม่พูดถึงตัวสะกดนะ เพราะเดี๋ยวจะเรียนเนื้อหาข้างในนะคะ ปราดเปรื่อง รอเอืองอเรืองไม่เอกเรื่อง วรรณยุกต์นะคะคำนี้เป็นคำพิเศษนะคะ ใช้วอแหวนแล้วก็รอสองตัวเนี่ยมันเป็นคำยากหมดเลยนะรอสองตัวเนี้ยมีค่าใช้แทนประมาณไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็ณยุคนะก็ใช้นอนเนนอีกต่างหากสระอะก็หายไปอีกนะเรียกว่าลดรูปอ่ะเดี๋ยวไว้ติดตามข้างในจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้คงจะอธิบายได้แค่ประมาณนี้นะ เพราะว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนลึกแต่ว่าชื่อเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องว่ากันไปตามนี้นะคะ สรุปนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้มาแล้วนะคะ ของนักเรียนจะเป็นขาวดำนะ แต่หน้าปกก็จะเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปสัตว์ในเทพนิยายนะ ครูจำหรือครูลืมชื่อไปแล้วชื่อม้าอะไรก็ไม่รู้นะ มีอยู่ในเรื่องบาร์บี้อะนะคุณครูลืมชื่อมันไปแล้วชื่อตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาเนี่ยนะเอาหน้าปกนะแบบฝึกเสริมทักษะ ปราดเปรื่องเรื่องวรรณยุกต์คราวนี้ของ ของก็ให้นักเรียนเขียนชื่อตัวเองนะ คุณครูอธิบายวิชาเมื่อเช้าไปแล้วเหมือนวิชาเมื่อเช้านะ ก็คือหมายความว่าต้องเขียนชื่อของตัวเองนะ ไม่ใช่ชื่อครูนะ แล้วปตรงนี้ก็จะเป็นชั้นก็เป็นป.1 เลขที่นักเรียนเท่าไหร่ก็ใส่ไป ส่วนชื่อคุณครูผู้สอนก็จะเป็นชื่อคุณครูคุณครูเขียนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ชื่อสุนารีนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อครูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลครูด้วย เขียนไปนะคะ เชื่อว่าจะอ่านออกนะ ก็เขียนตัวบรรจงแล้วแต่บรรจงแบบรีบนะคะโรงเรียนก็วัดช่างเหล็ก เขียนไป ให้รู้อย่างน้อยว่าตัวเองชื่ออะไรเรียนโรงเรียนไหนนะ ให้เห็นตัวนี้แล้วรู้ว่าอาจจะเขียนไม่ถูกแต่เห็นตัวนี้เห็นบ่อยๆ แล้วรู้ว่าอ๋อมันอ่านว่าวัดช่างเหล็กนะ โรงเรียนวัดช่างเหล็กแล้วมีสร้อยด้วยว่าพิบูลเกียรตินะคะ ถ้าวัดช่างเหล็กเฉยๆเป็นชื่อวัด ถ้าชื่อโรงเรียนก็จะมีพิบูลเกียรติด้วย เอาละผ่านละไปดูคนนี้ ต้องบอกว่าจากการที่คุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอให้นักเรียนดูเมื่อเช้านี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนได้ดูว่าอักษรกลางนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก่อนหน้านี้คุณครูได้ส่งคลิปนะคะ ให้ดูมาทั้งหมดถ้าคุณจำไม่ผิดน่าจะ3รอบแล้วเกี่ยวกับอักษรกลางนะคะ เพราะนั้นเรามาดูกันว่าอักษรกลางเนี่ยมันมีอะไรบ้างก่อนที่จะเรียนนะ จะทบทวนก่อน ก็จะมีไก่ นะคะเดี๋ยวลบก่อนนะคะ มันคาบเส้นไม่สวย ก็จะมี ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง แปลว่าอักษรกลางเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด9ตัวมานับซิว่าใช่ไหมนะ1 2 3กูเปลี่ยนสีปากกานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คราวนี้ตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยคือดอชดากับตอประตัก แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแต่ไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะเป็นชื่อคนก็ชื่อกฤษดา อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีใช้อยู่นะคะแต่คำในภาษาไทยที่เป็นตัวโดดๆแล้วมาเขียนเลยก็มีน้อยมีคำว่าดีกามีคำว่าอะไรพวกนั้นนักเรียนยังไม่คุ้นเคยนะเพราะนักเรียนยังเด็กอยู่ เป็นนั้นว่ามันยังมีใช้อยู่นะดอชดากับตอประตักอะแต่ว่าก็น้อยกว่าตัวอื่นนะแต่ก็ต้องเรียนอ้าวสรุปมาทวนกันนะคะ อักษรกลางนั้นจะมี9ตัว ในที่นี้คุณครูบอกนักเรียนแล้วครูได้สอนผ่านคลิปไปแล้วนะคะทั้งหมดด้วยกัน3รอบ แล้วคุณครูก็ให้นักเรียนจดลงสมุดไปแล้วนะคะสมุดวิชาภาษาไทยก็โปรดหยิบมันขึ้นมาดูนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้ความรู้ที่เราได้เรียนกันไปแล้วในการเรียนในเรื่องที่คุณครูกำลังจะสอนนี้นะคะ เหตุผลที่คุณครูต้องสอนเรื่องนี้ก่อนเพราะว่า ในแบบฝึกของนักเรียนนะไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกทักษะภาษา หรือแม้แต่แบบฝึกอื่นๆนะ ที่มันอยู่ในหนังสือเรียนทุกวิชาเลยในระดับชั้นป.1 เนี่ยมันจะมีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้อง พอมีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยวรรณยุกต์โดยทั่วไปเนี่ยนักเรียนจะรู้จักอยู่แล้วเนี่ยไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเนี่ย แต่จะบอกนักเรียนว่าอักษรเนี่ยมันมีอยู่3กลุ่มคืออักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำ หรือเราจะพูดว่าอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำอักษรต่ำอักษรกลางอักษรสูงก็ไม่ผิดยังไงมันก็มีอยู่3กลุ่มเท่านี้แต่ทำไมคุณครูถึงสอนอักษรกลางก่อนนะคะเพราะว่าอักษรกลางเนี่ยเป็นอักษรที่มันมีและสามารถผันเสียงวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดนี้เลยเอกโทตรีจัตวาและมีเสียงพื้นฐานคือเสียงสามัญด้วยเพราะฉะนั้นหลักการเรียนที่ถูกต้องจะต้องเรียนตรงรูปก่อน ก็คือต้องเรียนอักษรกลางก่อนนั่นเองเอาล่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะสอนนักเรียนดูนะคะคุณครูจะทวนอีกหนึ่งครั้ง อักษรกลางจะมีด้วยกันทั้งหมด9ตัว ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง ที่เขาเอาคำพวกนี้มาจับเพื่อต้องการให้เรียนจำได้ว่ามันมีตัวอักษรอะไรบ้าง แต่นักเรียนก็ต้องรู้ว่าเวลาที่คุณครูพูดว่า ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งเนี่ยตัวอักษรที่เกี่ยวข้องไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจานเด็กก็คือดอชดาตอปะตัก ไก่จิกเด็กตายแล้วก็เด็กตายก็ดอเด็กตอเต่าอีกเด็กตายบนก็บอใบไม้ปากก็ปอปลาโอ่งก็ออ่าง คำที่เราพูดว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งก็คือให้เราจำเพื่อให้เราจำได้ว่าอักษรที่มันจะใช้ในอักษรกลางเนี่ยมันมีอยู่9ตัวนะ แต่คุณครูก็ได้บอกนักเรียนไปแล้วว่าตัวที่ใช้น้อยสุดคือดอชดากับตอปตัก ตอนนี้นะในระดับชั้นป.1 เนี่ยตัวที่ใช้น้อยที่สุดคือดอชดากับตอปตักแต่เมื่อนักเรียนโตขึ้นไปในระดับชั้นต่อไปก็จะเริ่มใช้มันมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเรียนไปให้ครบทั้ง9ตัวนะคะเอาล่ะ มาดูว่าแล้ว9ตัวที่เกี่ยวข้องนะมันไปเกี่ยวข้องอย่างไรเอามาดูค่ะคำว่าเสียงสามัญคืออะไรเสียงสามัญคือนี่กออากาตออาตาตออีตีบออัวบัวอย่างนี้เป็นต้นไม่มีวรรณยุกต์ พูดภาษาไทยง่ายๆคือเสียงสามัญคือเสียงที่จะไม่มีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ พอเป็นเสียงเอกก็แปลว่า มีวรรณยุกต์เข้ามาเกี่ยวข้องคือไม้เอก เสียงโทก็จะเป็นไม้โทค่ะ เสียงตรีก็จะเป็นไม้ตรี เสียงจัตวาก็เป็นไม้จัตวา ครูตั้งใจพิมพ์ไปโดยไม่ใส่วรรณยุกต์นะคะ เพราะว่าครูจะต้องมาสอนและอธิบายนักเรียนเพิ่มนะคะ และนักเรียนถึงจะรู้และเข้าใจ และสิ่งใดที่คุณครูสุนารีเขียนเพิ่ม นั่นหมายความว่านักเรียนก็ต้องเขียนเพิ่มลงไปในเอกสารของนักเรียนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูเป็นคนเก็บงานมาตรวจนะคะ ใครที่ทำงานครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยครูก็จะให้ 20 คะแนนเต็มเลย ส่วนคนที่ทำงานขาดขาดตกตกหล่นหล่นครูก็จะต้องให้คะแนนตามเนื้องานที่หนูส่งมานะคะเดี๋ยวครูจะบอกเกณฑ์การให้คะแนนเล่มนี้ว่าครูจะให้คะแนนยังไง หนูจะต้องทำยังไงถึงจะได้ 20 คะแนน แต่ยังไม่บอกตอนนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่งเรียนหน้าแรก อ้าว เรียนอีกหลายหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกครั้งหน้านะคะ อ่ะ มาทวนกัน คำสั่งเขาสั่งเราว่าอะไร เขาบอกเราว่าให้เราผัน การผันอักษรกลางกับวรรณยุกต์ แปลว่าอักษรที่จะมาเกี่ยวข้องอ่ะ จะต้องเกี่ยวกับกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างเท่านั้น เพราะในเมื่อระบุมาว่าเป็นอักษรกลาง เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับ 9 ตัวนี้ก็ไม่มายุ่งเกี่ยวนะคะ จะเรียนแค่นี้นะคะ เรียนต้องเข้าใจคำว่าอักษรกลางคือกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง เพราะฉะนั้นเมื่ออักษรกลางมีแค่ 9 ตัวนะคะ มีแค่เพียง 9 ตัว เพราะฉะนั้นตัวอื่นก็ห้ามมายุ่งนะคะ ใช้แค่ 9 ตัวนี้เท่านั้น ถ้าใครเอามายุ่งแปลว่ามันผิดนะ มันไม่ใช่ จะเอาอักษรตัวอื่นมาผัน 5 เสียงมันไม่ใช่นะคะแปลว่ามันผิดแล้วก็มาดูคุณครูบอกนักเรียนไปแล้วว่าเสียงสามัญแปลว่าเสียงที่ไม่มีวรรณยุกต์ นักเรียนจะสังเกตว่าครูพูดย้ำไปย้ำมาหลายเที่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าการเรียนอะไรก็แล้วแต่เพิ่งเรียนครั้งแรก มันจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ค่อนข้างนานนิดหนึ่งกว่าจะเข้าใจ คำว่าเสียงเอกก็คือไม้เอก เสียงโทก็คือไม้โท เสียงตรีคือไม้ตรี เสียงจัตวาก็คือเครื่องหมายจัตวา มีเด็กบางคนบอกครูว่าครูคะเครื่องหมายจัตวาเหมือนเครื่องหมายบวกเลย ใช่ค่ะ เขียนเหมือนกัน แต่ใช้ประโยชน์ต่างกันนะคะ คือเครื่องหมายบวกไปใช้ในเครื่องหมายคณิตก็เป็นการบวกค่ะ แต่มาอยู่ในวิชาภาษาไทยก็เป็นเครื่องหมายจัตวานะคะ เป็นเครื่องหมายบน เป็นเครื่องบน เครื่องบนตัวพยัญชนะ เดี๋ยวไปดูว่าบนตัวพยัญชนะคือยังไง แล้วก็มีนักเรียนบางคนก็ถามครูว่าครูคะ เสียงตรีเนี่ยเหมือนเลข7ไทยใช่ไหม ใช่ค่ะนักเรียน เหมือนเลข7ไทยเลย แต่มันเป็นเครื่องบนนะคะ เดี๋ยวจะเขียนไว้บนคำในภาษาไทย แต่ไม่อ่านว่าเลข7นะ อ่านว่าเสียง อ่านว่าไงเอกโทตรีนะเอกโทตรีอ่านว่าไม้ตรี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไม้โท คล้ายๆขอไข่นะแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะอ่ะก็รูปตามที่ครูเขียนนะคะส่วนไม้เอกนี่ก็ง่ายๆที่สุดเลยขีดตรงๆแค่นั้นเองเอาละเมื่อเราเรียนเครื่องหมายกับเสียงแล้วนะเสียงเอกก็คือไม้เอกเสียงโทคือไม้โทเสียงตรีคือไม้ตรีเสียงจัตวาก็คือเครื่องหมายบวกก็เสียงจัตวานะคะ คราวนี้คำเขาให้อะไรเรามาคำที่กำหนดให้คุณครูขอเล็กก่อนนะคะเพราะว่าต้องเรียนทั้งหมด5ตารางพร้อมกันเลยนะคะก็เขียนค่ะ ก็เขียนคำค่ะเขียนคำเหมือนต้นฉบับเลยค่ะขอให้คำว่ากออากามาที่แปลว่ากาน้ำแล้วก็เขียนกออากา กาเอกกากออากา กาโทกากออากาแล้วก็ใส่ไม้ตรีไปค่ะแล้วกออากาก็ใส่ไม้จัตวาไปแล้วเวลาอ่านอ่านว่าอย่างไรฟังนะคะกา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  อ้าวอีกครั้งค่ะนักเรียนฟังค่ะกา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 ครูยังไม่สอนสะกดนะคะสอนรูปคำก่อนค่ะไปดูคำต่อไปค่ะเขาให้เสียงสามัญมาคำว่าตออาตานะคะเราเขียนตออาตาก่อนค่ะ แล้วเสียงเอกก็ใส่ไม้เอกค่ะนักเรียนเห็นขาหลังตอเต่านะคะครูใส่ไม้เอกที่ขาหลังตอเต่านะคะตออาตาอีกเช่นเดิมค่ะใส่ไม้โทค่ะตออาตาอีกเช่นเดิมค่ะใส่ไม้ตรีค่ะตออาตาอีกเหมือนเดิมค่ะใส่ไม้จัตวานักเรียนจะสังเกตว่าวรรณยุกต์อยู่ตรงไหนดูให้ดีนะคะแล้วเวลาอ่านอ่านว่าไงตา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 ยังไม่สะกดนะคะตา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  จะไม่เรียนหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะจะสับสนไปหมดอ่ะคำสามัญคือคำว่าตออีตีค่ะ ตออีตีแล้วเสียงอะไรคะเสียงเอกก็ใส่ไม้เอกไปค่ะตี เสียงอะไรคะเสียงโทใส่ไม้โท ตออีตีเสียงอะไรคะก็เสียงตรีตออีตีเขียนคำสามัญเหมือนเดิมค่ะใส่ไม้จัตวาค่ะแล้วเวลาอ่านอ่านยังไง ตีตีตี้ตีตี อ้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตีตีตี้ตีตี อ้าวไปดูคำต่อไปค่ะคำว่าอะไรคะคำว่าบัวอ้าวคำว่าบัวก็ลอกคำว่าบัวมาค่ะเวลาเขียนเขียนชิดเส้นข้างล่างนะคะครูทำช่องใหญ่ไว้ให้เติมวรรณยุกต์นะคะเติมไม้เอกค่ะ คำว่าบอโอบัว รูปโทก็เติมไม้โทค่ะเขียนบออัวบัวเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เติมไม้ตีแล้วก็เขียนคำว่าบออัวบัวเหมือนเดิมค่ะคือคำนี้นะคะแล้วก็ใส่ไม้จัตวาแล้วอ่านว่ายังไงคะบัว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  บัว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 ผ่านนะคะไปดูคำต่อไปค่ะคำสามัญคือคำว่าปูเราก็เขียนค่ะปออูปู เสร็จแล้วเป็นยังไงคะนักเรียนก็ใส่ไม้เอกค่ะ ยังไม่อ่านค่ะคำต่อไปค่ะปออูปูก็ใส่ไม้โทค่ะ ปออูปูค่ะ ใส่ไม้ตรีค่ะ ปออูปูค่ะ ใส่ไม้จัตวาค่ะ แล้วเวลาอ่านอ่านยังไงคะ ปูปู่ปู้ปูปู มาดูนะคะ อ่านยังไงคะ ปู ปู่ปู้ปูปู ต่อค่ะ ต่อไปค่ะออ่างค่ะออ่างคำสามัญเขาให้คำอะไรมาคะออา ก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้ววรรณยุกต์อะไรคะวรรณยุกต์เอกออาวรรณยุกต์โทออานักเรียนสังเกตว่าครูเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะเพราะครูสอนเธอมาหลายแล้ววรรณยุกต์ตรีออาวรรณยุกต์จัตวาเห็นไหมวรรณยุกต์คุณครูใส่ผิดที่ใส่ผิดที่ก็ไม่เป็นไรบางทีมือมันก็เร็วกว่าใจนะคะเราก็ลบอยู่ขาหลังออ่างนะคะเวลาอ่านอ่านว่าไงอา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  อ่านใหม่ค่ะอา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  ผ่านนะคะไปดูตัวต่อไปค่ะตัวคำสามัญพื้นฐานมันคือปอเอาเปาก็ลอกมาค่ะใส่ไม้เอกค่ะปอเอาเปาค่ะใส่ไม้โทค่ะปอเอาเปาค่ะใส่ไม้ตรีค่ะปอเอาเปา ใส่ไม้จัตวาค่ะเรียนตามคุณครูนะคะเราจะบอกเลยว่าภาษาไทยจะง่ายมากนะคะ เป่าเป่าเป้าเป้าเป๋า อ่านใหม่อีกครั้งค่ะเป่าเป่าเป้าเป้าเป๋า อ่ะไปดูคำต่อไปค่ะคำสามัญคือคำว่าออีอีนะคะก็ลอกมาค่ะไม่ต้องคิดมากค่ะเติมไม้เอกค่ะออีอีค่ะเติมไม้โทค่ะออีค่ะเติมไม้ตรีค่ะออีค่ะเติมไม้จัตวาค่ะมาอ่านกันค่ะ อี อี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  อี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 ผ่านนะคะไปดูคำว่าบอไอใบค่ะครูขยายใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันมี5ช่องค่ะก็ลอกมาเลยค่ะบอไอใบแล้วเติมไม้เอกค่ะอยู่ขาหลังบอใบไม้นะคะบอไอใบ อยู่ขาหลังบอใบไม้ค่ะไม้โทบอไอใบเติมไม้ตรีค่ะขาหลังบอใบไม้นะคะบอไอใบเติมไม้จัตวาค่ะอ่านค่ะใบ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 อ่านใหม่ค่ะใบ ใบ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  คำสุดท้ายแล้วนะคะจอจานค่ะนักเรียน เติมสระอีค่ะแล้วเติมไม้เอกค่ะจอจานจออีจีไม้โทค่ะจอจานเติมไม้จัตวาไม้ตรีค่ะแล้วก็จอจานเติมไม้จัตวาเวลาอ่านอ่านว่าอย่างไรเอาอ่านพร้อมคุณครูค่ะจีจีจี้จีจี จี จี จี้ จี จี เอาละครูเชื่อว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจขึ้นอาจจะยังไม่มากไม่มาย แต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเพิ่งเรียนชั่วโมงแรกค่ะฝากนักเรียนทำนะคะฝากนักเรียนทำแล้วก็ฝึกอ่านแบบที่คุณครูสอนนะคะแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูหน่อยว่านักเรียนของคุณครูเก่งขนาดไหนกันแล้วนะคะเอาล่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาสอบกับครูบอกคุณครูว่ายังไงเวลาจะสอบกับคุณครูบอกคุณครูว่าสอบเรื่องการผันอักษรกลางกับวรรณยุกต์บอกคุณครูอย่างนี้นะอย่าอยู่ๆพูดเลยนะสอบเรื่องการผันอักษรกลางกับวรรณยุกต์และนักเรียนก็ว่าได้เลยค่ะกากาก้ากากา ตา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  ตีตีตี้ตีตี บัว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  ปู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  อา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 เปาเป่าเป้าเป้าเป่า อีอีอี้อีอี ใบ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  จีจีจี้จีจีอย่างนี้เลยนะคะนักเรียนก่อนที่เป็นอย่างนี้ได้นักเรียนต้องทำอะไรมาก่อนคะ ฝึกอ่านก่อนกับผู้ปกครองนะคะ หากใครไม่เชื่อผู้ปกครองการเรียนก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ต้องช่วยกันระหว่างคุณครูกับผู้ปกครองนะคะเพราะว่าคุณครูไม่ได้ทำหน้าที่ยืนหน้าห้องถ้าครูอยู่ในห้องครูก็จะช่วยนักเรียนไปจนเก่งเลยกว่าจะกลับบ้านแต่ตอนนี้คุณครูช่วยได้แค่หน้าจอเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องช่วยคุณครูนะคะแต่คุณครูเชื่อว่าการอธิบายของคุณครูในวันนี้ชัดเจนนะคะ แล้วเชื่อว่านักเรียนก็จะทำมันได้นะคะคุณครูทวนให้ก่อนจบนะคะการผันอักษรกลางนั้นผันได้5เสียงเสียงใดบ้างเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวา เสียงสามัญแปลว่าไม่มีวรรณยุกต์ใดเลยเสียงเอกก็ใส่ไม้เอกนะคะเสียงเอกใส่ไม้เอกเสียงโทก็ใส่ไม้โทเสียงตรีก็ใส่เลข7ที่นักเรียนเรียกว่าเลข7ไทยนะและเสียงจัตวาก็ใส่เหมือนเครื่องหมายบวกนะแต่ภาษาไทยเขาเรียกว่าเครื่องหมายจัตวาถ้าคณิตศาสตร์ก็เรียกเครื่องหมายบวกเขียนเหมือนความหมายต่างใช้ต่างนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอักษรกลางล่ะมีอะไรบ้างก็มี9ตัวนะคะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง ไก่คือกอไก่จิกคือจอจานเด็กคือดอชดา ตายคือตอประตัก เด็กตายอีกก็ดอเด็กต่อเต่า บนก็บอใบไม้ ปากปอปาโอ่งก็ออ่าง เพราะฉะนั้นก็ฝากนักเรียนเรียนรู้คลิปนี้นะคะ ฟังหนึ่งครั้งไม่รู้ก็สองสองไม่รู้ก็สามสามไม่รู้ก็สี่ต้องมีสักครั้งนะคะที่เราสามารถทำมันได้และทำได้ดี เมื่อทำได้ดีเมื่อไหร่จึงอัดคลิปส่งครูมานะคะ ไม่รีบค่ะ ให้เวลา1สัปดาห์เลยค่ะ เอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูตบมือให้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากฟังคลิปวิดีโอย้อนหลังด้วยนะคะ ที่คุณครูส่งในวันนี้ แล้วนักเรียนก็จะมีความเข้าใจเรื่องอักษรกลางดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะเก่งต่อไปในอนาคต สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ